ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง เสนอ
เรามารวมเดินเคียงกัน มองตะวันดูพระจันทร์ของเรา อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ไหนอะ ไหนอะทะเลอะทะเล เดี๋ยวนะพี่น้ำผึ้งค่ะพี่น้ำผึ้งบอกน้อยว่าแบบสัปดาห์เนี้ยจะพาน้อยมาเที่ยวทะเลไงคะนี่ถ้าที่มองเนี่ยมีแต่ถ้ำมีแต่ต้นไม้อะค่ะ
ฮะ อืม
ในถ้ำเป็นทะเลหรือเปล่า
โอ้ยเปลี่ยนใจแล้ว
เอ้า
ได้ข้อมูลมา
ค่ะ
ว่าอ๋อถ้ำที่เนี่ยนะมันเด็ดมากเลยอืมมันเป็น unseen unseen อ๋อพี่ก็เลยเปลี่ยนใจปุ๊บเลยว่าเออเรามาเที่ยวถ้ำกันก่อนแล้วก็ปิดท้ายด้วยการไปเที่ยวทะเลแบบ finale ไงอ๋อ
อ๋อ finale
ใช่
นี่เราจะบอกว่า คราวที่แล้วเนี่ยพี่พึ่งก็พาน้อยไป Little Amazon เนี่ยก็ unseen แล้วนะคะ
yes yes
But now นี่ก็คือพามาถ้ำที่เป็น unseen เหมือนกันเหรอคะ
ก็เป็น unseen เหมือนกัน ใช่แล้ว
จังหวัดพังงาเนี่ยมีสถานที่น่าสนใจเยอะเลยนะคะ
ใช่แล้วแล้วถ้ำที่พี่จะพาไปเนี่ยนะชื่อว่าถ้ำพุงช้าง
ค่ะ
จังหวัดพังงาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งความสุขอันดับหนึ่งในภาคใต้นะคะ ซึ่งถ้าใครมาถึงก็จะต้องพบกับเขาช้างตั้งตระหง่านอยู่กลางเมืองแบบนี้ค่ะ ซึ่งภายใต้เขาลูกนี้จะมีถ้ำน้ำลอดขนาดใหญ่ ชื่อว่าถ้ำพุงช้างที่น้ำผึ้งกับน้อยจะพาไปเที่ยววันนี้ค่ะ
ไปเจอกับเจ้าหน้าที่ที่จะพาเราเข้าไปชมในถ้ำพุงช้าง
อ๋อค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัส
ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ พี่แนะนำให้รู้จักนะนี่คือพี่ไก่แล้วก็นี่พี่เปียก
วันนี้นะคะเราจะเข้าไปในถ้ำนะคะประมาณ แปดร้อย เมตรค่ะ
แปดร้อยเมตร
ค่ะ เป็นถ้ำที่มหัศจรรย์มากๆนะคะ ที่ซ่อนไว้ในภูเขาช้าง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์จังหวัดพังงาค่ะ
กิจกรรมในการเข้าไปในถ้ำเนี่ยนะคะเป็นลักษณะแบบไหนบ้าง
อ๋อ ในแนว adventure นิดหน่อยนะคะภายในถ้ำเนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
สี่สิบห้า นาทีนะคะ ใน
ค่ะ
ค่ะ
การไปกลับเข้าออกนะคะ นั่งเรือแคนูประมาณ ยี่สิบ นาที ต่อด้วยแพไม้ไผ่ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็เดินเท้าประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ
อ
ค่ะเออื
ค่ะ ที่นี่ค่ะที่เรียกว่าถ้ำพุงช้างนะคะเราจะลอดเข้าไปใต้ท้องภูเขาช้างหมอบซึ่งเป็นสัญลักษณ์จังหวัดพังงานี่งวงนะคะ
อ๋อคล้ายมากนะคะ
หัวแล้วก็ลำตัวแล้วก็หางนะคะลอดเข้าไปใต้ท้องช้างนะคะ
โอ
ผู้บุก้เบิกสำรวจนะคะก็คือนายเอกพัฒน์ขำนรงค์นะคะปัจจุบันท่านได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะการท่องเที่ยวในถ้ำเนี่ยเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ไม่อนุญาตให้นำอาหารเครื่องดื่มนะคะหรือว่าแตะจับหินงอกหินย้อยเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติเหล่านี้ไว้นะคะเพื่อเป็นมรดกของชาติเราค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เริ่มต้นเราต้องนั่งเรือคายักเข้าไปก่อนนะคะ พอถึงจุดสิ้นสุดของเรือก็จะต่อแพไม้ไผ่เข้าไป เพราะจุดนั้นเป็นช่วงที่แคบของถ้ำพุงช้างค่ะ
จุดนี้เราจะสิ้นสุดในการนั่งเรือเคนนูนะครับเดี๋ยวเราจะต่อด้วยแพนะครับ
หินงอกหินย้อยที่เราเอ่อเข้ามาเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็เอ่อมีสภาพที่สมบูรณ์เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช
เป็นประกาย
่ค่ะ ค่ะจะมีเอ่อแร่
ช้าง
ซิลิก้า
นะคะ
หินซิลิก้าครับ
มีหินซิลิก้า
ค่ะ
ที่เป็น
นะคะ
เป็นช้างเป็นช้างที่เกิดจากการหยดย้อยของน้ำนะครับ
หินแร่ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เป็น รูปจระเข้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ ก็มีหลายจุดนะคะที่เป็นหินที่กำลังงอกใหม่
ครับยังมีการเจริญเติบโตอยู่เรื่อยๆนะครับ
ค่ะค่ะ
อืมค่ะแล้วเราเจอแบทแมน
เออ มีเอ่อค้างคาวค้างคาวที่เราเห็นมาตลอดทางนั้นคือ
คือค้างคาวหนูตกเย็นตกมืดเขาจะออกหากินผลไม้แต่มีอีกพันหนึ่งเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ชื่อพันกิติพันกิตินี้ตัวมันจะโตกว่าหัวแม่มือนิดหนึ่งอะฮะมันจะมีมากอยู่ที่จังหวัดราชบุรีวัดเขาจ้องผานอำเภอโพธาราม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวเราเข้าไปไม่ทราบว่าเราจะได้เจอหรือเปล่า
ถ้ำพุงช้างนอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของพังงา ยังได้รับให้เป็นแหล่งมรดกธรณีถ้ำพุงช้างจากกรมทรัพยากรธรณีอีกด้วยนะคะ เพราะที่นี่มีประติมากรรมถ้ำที่โดดเด่นทางธรณีวิทยา ทั้งหินงอกหินย้อย หินน้ำไหล และเสาหินค่ะ
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง
ถึงแล้วเหรอคะ
เราจะสิ้นสุดในการนั่งแพเดี๋ยวเราจะเดินนะ
เดินเท้านะคะ
จะเดิน
ขึ้นเรือลงแพ
ครับ
มาขึ้นบก
ครับ
อืม
<laughs>
ช่วงขึ้นบกนี้ก็เราจะมีอีกจุดหนึ่งที่
ค่ะ
น่าทึ่งมากๆเลยคือ
ค่ะ
จุดนี้ครับเรามีชื่อว่าเจดีย์ช้างซึ่งคล้ายๆกับมี
ค่ะ
ช้าง
ช้างหลายๆเชือกนะฮะที่ซ้อนตัวกันเป็นเจดีย์คล้ายๆกับการแกะสลักทางภาคเหนือนะฮะ
ซ้อนๆกัน อ่า อ๋อค่ะ
ค่ะค่ะ
นะครับส่วนทั้งหมดนะครับจะเป็นเจดีย์ช้างทั้งหมดซ้ายมือก็จะเป็นเจดีย์ช้างด้วยนะครับ
โอ้คล้ายนะคะ
ครับคล้ายเจดีย์ช้างส่วนขวามือนะครับขวามือจะเป็นรูปเสือนะฮะเห็นไหมครับรูปเสือหัวเสือสันหลังเสือกำลังปีนป่ายหน้าผาอยู่
ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับ จุดนี้สีขาวเห็นไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
คล้ายๆกับหัวเด็กนะฮะ
อื
ค่ะ
คล้ายๆหัวเด็กที่ก้มมองดูพวกเราอยู่นะฮะมีโครงจมูกมีดวงตานะครับมี
ม อืม
ค่ะ
สีขาวนะครับแต่หัวสีขาวส่วนจุดนี้ครับคล้ายกับต้นตะบองเพชร
อืม
ถ้าเราดูเอาด้านหลังก็คล้ายกับหัวพญานาคจุดนี้จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนื่องจากบริเวณจุดนี้ครับจะย้อยลงมา
อ๋อ
จุดนี้สูงขึ้นไปเราก็เรียกว่าหินหอกหินย้อยจุดนี้เห็นไหมครับคล้ายกับรูปแม่กำลังอุ้มลูกอยู่หน้าชนกัน
ไหนคะ ไหนคะ
อืม
นี่นี่นี่ที่ผมเขียนไว้สีขาว
สีขาว
อ๋อค่ะ
แม่อุ้มลูกอยู่หน้าชนกันภาพนี้จุดนี้เราสำรวจมาตั้งแต่ปีสี่สามนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็หกเจ็ดประมาณยี่สิบสามปี
เออ อืม ค่ะ
ยัง เหมือนเดิมจุดนี้ครับคล้ายกับรูปนกกระยางไหมครับ
สูง อ๋อนี่ไงตัว
นี่ครับนกกระยางครับขานก
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
ลำตัว
ปีก
คอยาวปีกนกนะครับซึ่งนกกระยางนี้ที่เกิดขึ้นมาเนื่องจากการกัดเซาะของน้ำ
อ่า จุดนี้อะไรอะคะโกเปียก
จุดนี้เส้นสีขาว
ค่ะ
เห็นไหมครับ ทางถ้ำช้างไม่ได้เอาสีไปป้ายไปทานะ มันจะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ
มันเหมือนเป็นภาพแบบย้อนอดีตอะสมัยนู้นอย่างเงี้ย
จุดนี้จะเป็นฟอสซิล
ค่ะ
ฟอสซิลคือ
หอยหอย
เกิดจากเปลือกหอย
ค่ะ
ซึ่งสมัยก่อนตามที่บอกว่าน้ำทะเลขึ้นถึงภายในถ้ำพุงช้าง
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะมีการกัดเซาะขึ้นมากลายมาเป็น หอยนะครับหรือดูคล้ายๆกับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวดูมาใกล้ๆครับ
อ๋อ
จุดนี้ครับที่ผมเปล่งไฟไปมานี้คล้ายกับจระเข้ไหมครับเห็นไหมครับ
อ่า
จระเข้สองตัวหันหน้าชนกันตัวนี้ปากจะสั้นหน่อยนะครับคงจะเป็นตัวเมีย หรือตัวนี้ปากยาวนะครับคงจะเป็นตัวผู้
ปากยื่นปากยาวน่าจะเป็นตัวเมียนะพี่
ปากยาว ครับ จุดนี้คล้ายกับดอกบัวที่คว่ำลงเห็นไหมครับ ดอกบัวที่คว่ำลงซึ่งสมัยก่อนตอนที่เข้ามาสำรวจใหม่ๆนะครับมันจะมีประกายเพชรด้วยคือ หินซิลิก้าสืบเนื่องที่หินซิลิก้าที่หายไปหมดก็
ค่ะ
มาจากข้างบนนี้นะครับ ข้างบนนี้สมัยก่อนเวลาฝนตกนะครับจุดนี้จะเป็นน้ำตกเลยนะครับ
อ๋อ
น้ำก็ไหลลงมานะครับช่วงหน้าฝนช่วงหน้าฝนสมัยก่อนเราผ่านจุดนี้คงจะเปียกแหละครับเพราะว่าน้ำไหลลงมามันก็กัดกระเซาะไอ้
เขาก็ชะ อ๋อ
พวกประกายเพชรนี่หายหมดเลยนะครับจุดนี้ก็เราเรียกว่าหินหอกหินย้อยคล้ายกับปะการังในทะเลหินหอกหินย้อยนี้มีอยู่สองลักษณะด้วยกันคือจุดน้ำจะเป็นสีขาวเห็นไหมครับ
มา ค่ะ
คล้ายกับหลอดกาแฟ ส่วนที่สองหยดน้ำจะออกเป็นสีเหลืองคล้ายเหลืองทองแต่จุดนี้สีเหลืองทอง
อืม
เราจะมองเห็นไม่ชัดเจน ซึ่งช่วงนี้ยังมีความแห้งแล้งอยู่ส่วนจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญที่สุดเลย
อือหือ
ตอนที่เราเข้ามาสำรวจใหม่ๆนะ ห่างกันประมาณเกือบคืบหนึ่ง
อืม
ตั้งแต่ปีสี่สามจนปัจจุบันนี้หกเจ็ดก็ประมาณยี่สิบสามปีชนกันแล้วเห็นไหมครับ
ชนกันแล้ว
ใช่ไหม
ค่ะ
จุดหินพันล้านปีนี้ มีแสงลอดได้เนื่องจากภายในมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่
ค่ะ
อรรถรสจากการเที่ยวถ้ำพุงช้าง นอกจากจะได้เที่ยวเชิงผจญภัย ก็ยังได้สุขภาพด้วยนะคะ อย่างน้อยเราก็ได้เดินชมถ้ำ ออกกำลังกายไปในตัว แถมได้สุขภาพใจ สุขภาพจิตที่ดีจากการได้เห็นความงามภายในถ้ำ ซึ่งเราจะได้เวลเนส สุขภาพที่ดีแบบองค์รวมเลยล่ะค่ะ
ครับสุดท้ายก็จะเป็น mini heart เองนะ
นี่ โอ้ย
มินี่ฮะ
แจ็คกะโรส
แจ็คโรส
พี่พึ่ง นี่
นี่ไงแล้วก็มันนี่ดูดิ
นี่เป็นหัวใจครับ
นี่หัวใจหัวใจอยู่ข้างหลังเห็นไหม
ใจ
นี่ไง
นี่ครับ mini heart
นี่ไงหัวใจอยู่นี่ไงมันออกมาจากเนี่ย
ใช่ใช่
และไฮไลท์ช่วงสุดท้ายของถ้ำพุงช้าง ต้องยกให้หินช้างเผือกค่ะ ดูสิคะ ทั้งลักษณะของหินคล้ายหัวช้าง มีตา ใบหู ขาหน้า แถมมีงวงยื่นออกมาเหมือนช้างมากๆเลยล่ะค่ะ ธรรมชาตินี้ช่างสร้างสรรค์จริงๆนะคะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าถ้ำพุงช้างเนี่ยจะ unseen แล้วก็สวยงามขนาดนี้
ใช่
นี่แต่ยังไงน้อยก็ขอยืนยันคำเดิมเลยนะคะว่า
อ๋อ อืม
พังงาเนี่ยไม่ได้มีดีแค่วิวทะเลถ้าเกิดคุณผู้ชมมาพังงาเนี่ย ต้องมาเลยนะคะเที่ยวที่ถ้ำพุงช้างค่ะ
เห็นด้วยเลยนะคะ
อืม
แต่ว่าจากนี้ไปเนี่ยนะพี่จะพาน้อยไปชมวิวทะเล ซึ่งเป็นวิวที่แบบไม่ธรรมดาไม่เหมือนที่ไหนเลยนะ จะบอกให้แล้ว
เพราะอะไร
แล้วที่แบบว่า แบบเป็นอะไรที่แบบว่า unseen นั่นก็คือแบบว่ามันมีความรู้สึกแบบเหมือนทั้งสูงสวยแล้วก็เสียว
เฮ้ย ชอบ อยากเห็น แต่ก่อนจะไปตอนนี้เราต้องขอบคุณกบเปียกนะคะแล้วก็ชาวคณะทุกท่าน
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะโกเปียขอบคุณค่ะน้องไก่
อื ม
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เอ เจ อี วี
โอ้ยพี่น้ำผึ้งคะ
ใช่ ฟินอะ
น้อยได้เห็นทะเลแล้ว
ฟินอะ
คุณผู้ชมคะน้อยจะบอกว่านะคะถ้าเกิดใครมีโอกาสที่จะมาเที่ยวที่จังหวัดพังงา
<laughs> ค่ะ
พลาดไม่ได้ที่จะมาชมวิวเสม็ดนางชี
อืม
เพราะว่าไม่ว่าระยะเวลาจะผ่านไปกี่ปีก็ตามที่นี่ก็ยังคงเป็นวิวที่สวยงามที่สุดของจังหวัดพังงาเสมอค่ะ
เขาเรียกว่าการเที่ยวแบบมุมมองใหม่แลนด์มาร์คใหม่ด้วยนะที่นี่เขาเรียกว่า BeyondSkywalkNangshi
โอ้
อ๋อ
my god
อย่างที่พี่บอกเมื่อกี้เนี่ยนะว่ามาที่นี่เนี่ยนะจะมีความสูงสวยแล้วก็เสียวเป็นอย่างนี้ป่ะ <laughs>
ไอ้สูงแล้วก็สวยเนี่ยโอเคแต่ว่าความเสียวเนี่ยน้อยไม่กล้ามอง
เนี่ยมอง
เบื้องล่างเลยค่ะ
ใช่ใช่
BeyondSkywalkNangshi เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดพังงาค่ะ ที่นี่มีทางเดินพื้นกระจกลอยฟ้าที่สูงและยาวที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ ซึ่งมีความยาวถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร สูงจากระดับน้ำทะเล แปดสิบ เมตร ส่วนกระจกมีถึง สาม ชั้น และหนา สามสิบ มิลลิเมตรค่ะ สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง ห้าร้อย กิโลกรัมต่อหนึ่งตารางเมตร รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ
BeyondSkywalkNangshi เป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์ The Colors of Beyond และตั้งอยู่ในพื้นที่ของโรงแรม BeyondSkywalkNangshi ค่ะ
สำหรับการมาเที่ยวชม BeyondSkywalkNangshi แนะนำว่าควรมาแต่เช้าสัก หกโมงเช้าถึง แปดโมงครึ่ง หรือไม่ก็ช่วงเย็นๆนะคะ ประมาณ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ นอกจากจะได้รับอากาศดีๆ ส่งผลดีต่อสุขภาพกายแล้ว ยังทำให้จิตใจของเรานะคะได้ผ่อนคลายไปกับการท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อยากจะทราบค่ะว่าอะไรที่ทำให้แบบมีแนวคิดในเรื่องของการทำสกายวอล์กที่นางชีคะ
ครับ เพราะว่าเราอยากจะให้มีจุดท่องเที่ยวใหม่ในในจังหวัดพังงาครับ
อืม อืม
ก็คือเอ่อก่อนหน้านี้เราจะมีสกายวอล์กที่อื่น แต่พังงายังไม่เคยมีครับ ก็เลยเป็นแนวคิดว่าจะอยากจะมีสถานที่ท่องเที่ยว
อืม
ที่เอ่อเห็นวิวทะเล
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะจุดชมวิวเสม็ดนางชีครับที่ที่ไหนก็ไม่มีครับ แล้วก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติครับผม
อย่างเราเนี่ย walk in เข้ามาแล้วก็โดยที่ไม่ได้พักที่นี่
ครับ
มันจะมีรายละเอียดเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผมลูกค้าทั่วไปก็จะมีเอ่อสามารถมาเยี่ยมชมได้ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มครับทุกวันนะครับเอ่อบัตรตอนนี้อยู่ที่ ห้าร้อย บาทครับแล้วก็ลูกค้าสามารถมีเครดิต สองร้อย บาท สามารถมา redeem point สำหรับอาหารและเครื่องดื่มได้ครับ
สัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นสัปดาห์ที่สามที่เราจะอยู่ที่พังงาแล้วนะคะ
จ้ะ
ที่คุยกันไว้ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยว่าจะพาน้อยไปเที่ยวทะเลเนี่ยตกลงว่าจะทำตามสัญญาไหมคะ
Yes, I promise.
โอ้ my god
ปากสั่นขนาดนั้นเลยเหรอ
รับปากแล้วนะรับปาก
Sure.
โอเคถ้าอย่างนั้นแบบว่า ถือเป็นชุด finale มันจะต้องจัดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บ
เออ อืม เพราะว่าต้องทำให้คุณผู้ชมอ่ะได้มาถึงที่จังหวัดพังงาแบบเรียกสมบูรณ์ค่ะอ๋อไม่งั้นเดี๋ยวว่าจะบอกว่ามาทางมาพังงาแล้วมาไม่ถึงเพราะว่าพังงามีทะเล
ใช่ ใช่ ต้องมือ
อ๋อ
จุ่มน้ำทะเลค่ะพี่พึ่ง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะวันนี้นะเวลาของรายการเราเนี่ยก็หมดลงแล้ว
ค่ะ
เอาเป็นว่านะคะน้ำผึ้งจะจบด้วยบรรยากาศของทิวทัศน์ความสวยงามของที่ Beyond
Skywalk
Skywalk นางชีซึ่งแบบเป็นภาพที่สวยมากๆอืม
Yes Oh beautiful
Yes
Hi
hi
Hi อันเซียว
and <laughs>
Yeah วันนี้ลาไปก่อนนะคะ
ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้เดี๋ยวนึกก่อนนะสวยสวย beautiful ขอขอบคุณโรงแรมเลอเอราวัณพังงาโทร ศูนย์ เจ็ด หก หก เจ็ด สาม เก้า เก้า เก้า
Thailand World.